สวัสดีครับทุกคนครับ ถ้าใครได้ติดตาม YouTube บ้านไร่สายทองอยู่เป็นประจำนะครับ จะรู้ว่าผมเนี่ยซื้อเต่าซูคาต้ามาเลี้ยงไว้ด้วยนะครับ สองตัวนี่แหละครับ แล้วก็ถ้าใครได้ติดตาม YouTube บ้านไร่สายทองอยู่ตลอดนะครับ จะรู้ว่าผมเนี่ยซื้อน้องเต่าซูคาต้าสองตัวมาเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยนะครับ ตัวขนาด สองจุดห้า นิ้วซื้อซื้อมาจากกรุงเทพนะครับ ตอนนั้นผมก็เลี้ยงอยู่ในกรุงเทพ แต่ว่าเลี้ยงอยู่ระเบียงหลังห้องทำให้น้องเนี่ยไม่ค่อยได้อาบแดดนะครับ ตอนเช้าก็ต้องแช่น้ำอุ่นให้น้องช่วยกับขับกรดออกซาลิกด้วย แต่ว่าตอนนี้น้องโตแล้วครับ
นี่แหละครับ ทุกคนครับ ตอนนี้น้องเต่าซูคาต้าตัวโตมากเลยนะครับ นี่มาดูกัน เอ้ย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 นี่แหละครับ น้องเต่าซูคาต้าตอนนี้โตอุ้ยเจ้าอุ้ยเจ้า นี่ ตัวโตไซส์นี้แล้วนะครับ แดด ว้าว แล้วก็อีกตัวหนึ่ง นี่อันนี้น้องอีกตัวหนึ่ง ว้าวน้องโตขึ้นเร็ว <laughs>
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ผมซื้อน้องเต่าซูคาต้าสองตัวนี้นะครับ มาเลี้ยงตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตอนนี้น้องก็มีอายุประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งแล้วนะครับ อย่างที่เห็นนี้ตอนเช้าประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ผมก็ยังจะต้องนำน้องเต่าซูคาต้าเนี่ยมาแช่น้ำอุ่นในช่วงเช้าครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเต่าซูคาต้านั้นเขาได้รับน้ำนะครับจากพืชผักที่กินเท่านั้น บางครั้งก็อาจจะทำให้น้องเนี่ยขาดน้ำหรือว่าน้ำไม่เพียงพอนั่นเอง การแช่น้ำในตอนเช้าแบบนี้จะทำให้น้องช่วยฉี่ช่วยขับกรดออกซาลิกออกจากร่างกายด้วยนะครับ ลดการเกิดนิ่วในตัวน้องเต่าซูคาต้าครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็นำน้องมาเลี้ยงอยู่ที่จังหวัดพะเยาที่บ้านไร่สายทองแล้วนะครับ ทำให้มีพื้นที่ในการอาบแดดในตอนเช้ามีพืชผักหลากหลายชนิดให้กินครับ แล้วก็อย่างที่ตอนเล็กๆนะครับ ตอนตั้งแต่อยู่ที่กรุงเทพเนี่ย พอย้ายไปที่จังหวัดพะเยาน้องก็ยังชอบฟักทองนะครับ ชอบฟักทองมากๆเลย คุณแม่ก็จะนำฟักทองเนี่ยมาให้กินทุกเช้าเลยนะครับ ประกอบกับพืชผักใบไม้ต่างๆ ก็ให้น้องกินเสริมหลากหลายหลากหลายชนิดนะครับ ผมไม่ได้เลี้ยงน้องเต่าจากอาหารสำเร็จรูปนะครับ แต่ว่าจะเลี้ยงจากพืชผักที่มีอยู่ในสวนรวมทั้งหญ้าต่างๆด้วยนะครับ อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะครับในช่วงต้นคลิปว่าตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยน้องมีขนาดประมาณ สองจุดห้า นิ้วนะครับ สองนิ้วครึ่งนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้น้องมีอายุ หนึ่ง ปีครึ่ง น้องมีความยาว เจ็ด นิ้วแล้วนะครับ ตอนนี้น้องยาวกว่าฝ่ามือผม แล้วก็มีขนาดใหญ่เกือบจะเท่าหน้าผมแล้วนะครับ นี่แหละครับ พอย้ายไปอยู่ที่จังหวัดพะเยาที่ Baan Rai Sai Thong ผมก็จะทำพื้นที่ทำคอกเลี้ยงแบบนี้ มีทั้งโซนที่เป็นปูน มีทั้งโซนที่เป็นดิน แล้วก็มีหญ้าให้น้องได้แทะได้เล็มนะครับ ได้เดินเล่นแล้วก็ตอนเช้าน้องจะมีพื้นที่ในการอาบแดดเพื่ออบอุ่นร่างกายนั่นเองครับ น้องเต่าซูคาต้าเป็นเต่าบก แล้วก็เป็นสัตว์เลือดเย็นนะครับ เพราะฉะนั้นน้องจะได้รับความอบอุ่นจากแสงแดดในการช่วยย่อยอาหารในการดูดซึมสารอาหารต่างๆ แล้วก็สังเคราะห์วิตามินดีด้วยนะครับ ทำให้กระดองแข็งแรงนั่นเอง ใครที่จะเลี้ยงเต่าซูคาต้านะครับ ก็จะต้องมีพื้นที่ให้น้องอาบแดดแบบนี้ล่ะครับแล้วก็ใครที่เลี้ยงอยู่ในห้องหรือว่าเลี้ยงอยู่ระเบียงหลังห้องก็ควรจะมีหลอดไฟ ยู วี เอ ยู วี บี ในการเสริมนะครับ เพราะว่ารังสี ยู วี จากแสงแดดเนี่ยจะทำให้น้องช่วยสังเคราะห์วิตามินดี ช่วยดึงแคลเซียมมาใช้ในร่างกายในการสร้างกระดองนั่นเองครับ นี่แหละครับ ตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดพะเยาแล้ว ถึงแม้ว่าอากาศทางภาคเหนือจะหนาวเย็น หรือว่าช่วงเดือนธันวาคมแบบนี้จะเป็นฤดูหนาวนะครับ แต่ว่าตอนเช้าจะมีแดดให้น้องอาบแดดแบบนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นน้องเต่าก็ไม่ป่วยเลยครับ เจริญเติบโตได้ดีทีเดียว ก็สำหรับใครหลายๆคนที่ถามว่าตอนนี้น้องเต่าซูคาต้าสองตัวเป็นยังไงบ้าง นี่แหละครับ ยังดื้อยังซนเหมือนเดิม แล้วก็เวลาเห็นเราน้องก็จะเดินเข้ามาหานะครับ พอคิดว่าจะเอาอาหารมาให้ อย่างเวลาที่ถ่ายอยู่นี้ถ่ายวิดีโออยู่นี้นะครับ น้องก็จะเดินเข้ามาหาแบบนี้แหละครับ เพราะด้วยความสงสัยแล้วก็คิดว่าจะมีของกินมาให้นั่นเองครับ สำหรับตอนนี้น้องเต่าซูคาต้าของผมมีอายุหนึ่งปีครึ่ง ผมก็ยังไม่มั่นใจนะครับว่าน้องจะเป็นเพศอะไร ก็อย่างที่ใครหลายๆคนที่เลี้ยงเต่าซูคาต้าเขาบอกกันนะครับว่าอายุประมาณ สามถึงสี่ ปี เราจะสามารถดูเพศของน้องเต่าซูคาต้าได้ ก็ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับว่าเจ้าสองตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเพศผู้เพศเมียหรือเพศอะไรกันนะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ